หากจะพูดกันถึงเรื่องของความรู้สึกเสียใจนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยผ่านอารมณ์ความรู้สึกเสียใจ กันมาแล้วทุกคนนะตั้งแต่เราจำความได้จนกระทั่ง เติบใหญ่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเราผ่านเหตุการณ์ความรู้สึกเสียใจความผิดหวังความท้อแท้ในชีวิตมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกเสียใจความผิดหวังความท้อแท้เราก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้งเลยนะครับแต่ว่าไม่ไม่แน่เหมือนกันว่าครั้งต่อไปมันจะผ่านไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจ สภาวะการของความรู้สึกเสียใจหรือว่าอารมณ์ของความเสียใจอย่างแท้จริงแล้วก็ระยะเวลาที่มันจะเยียวยารักษาใจให้หายจากอาการเสียใจนั้นได้เราก็จะสามารถฝ่าฟันแล้วก็ผ่านความรู้สึกเสียใจไปได้ทุกครั้งเราก็เชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เจอ ความรู้สึกแบบเสียใจแบบครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราตัดสินใจทำอะไรที่ไม่สามารถที่จะรับมือกับ ความรู้สึกอันนั้นได้หรือว่าไม่สามารถที่จะรับมือกับความรู้สึกเหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียใจนั้นได้ก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะรับมือได้อาจจะผ่านไปไม่ได้ก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ความเสียใจดูเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แหละเพราะมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่มาทำให้เรารู้สึกเสียใจเราก็จะ ไม่ชอบคนนั้นนะครับหรือว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจเราก็จะไม่อยากที่จะกลับไป อยู่ในสถานการณ์ที่มัน ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นอีกนะครับเราก็อยากจะถอยออกมาให้ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสรุปสาเหตุของความเสียใจก็คือนะครับหนึ่งก็คืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นไปได้ดังใจเราเลยไม่ไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการปรารถนาอยากให้เป็นแต่มัน มัน มันเป็นอย่างอื่นไปครับเราเราเราปรารถนาเราต้องการอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ ผลที่มันออกมามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นบางทีเราตั้งใจทำงานมากเลยเราอยากจะโชว์ผลงานนี้อวดสายตาใครต่อใครโชว์ความเหนือโชว์ฝีมือโชว์ความเป็นมืออาชีพของเรา แต่ว่าพอ ผลที่มันได้ผลที่มันออกมามันเป็นคนละเรื่องเลยนะครับมันกลายเป็นความ รู้สึกที่ทำให้เราเฟลรู้สึกทำให้เรา ใจตกมันรู้สึกมันแย่นะครับแบบนี้เราก็ เสียใจนะ เสียใจแล้วถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเราก็จะมองว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งใจไปเนี่ยมันมันไม่มีประโยชน์แล้ว ไอ้สิ่งที่เราอยากทำเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่าต่อให้เราตั้งใจทำขนาดไหนวางแผนไว้ดีขนาดไหนผลออกมามันก็ ก็เหมือนเดิมแล้วถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้สัก สองสาม ครั้งนะครับเราจะ เขาเรียกอะไรเราจะ หมดความ ทะเยอทะยานที่อยากจะทำแล้วหมดไฟไปเองโดยอัตโนมัติแล้วเราจะหวาดกลัวกับเรื่องที่เรา ทำให้เราเสียใจแบบซ้ำๆนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่มันผิดหวังเนาะ กับผลที่เราคาดหวังไว้ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผลที่มันออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งอันที่สองก็คือ ใครก็ตามแต่ที่มาด่าทอเราด้วยถ้อยคำวิพากษ์วิจารณ์เราด้วยถ้อยคำที่มันรุนแรงหยาบคายแบบนี้ก็ทำให้เราเสียใจเนาะ อย่างต่อมาก็คืออะไรก็ตามแต่ที่ใครก็ตามแต่นะครับที่เคยสัญญิงสัญญาอะไรกับเราไว้แล้วเขาไม่ได้ทำตามคำมั่นสัญญา หรือว่าทำตามสัญญาในในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เขาเปลี่ยนไป ไม่ได้อยู่ในสัญญานั่นอีกแล้วนะครับเป็นคนฉีกสัญญาทิ้งไปเองนะครับอันนี้เราก็เสียใจนะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคนอกหักเนาะอันนี้ก็เสียใจเหมือนกันเป็นที่มาของความเสียใจอย่างต่อมาก็คือเรื่องของความรู้สึกท้อแท้ในชีวิตหมดหนทางที่จะต่อสู้ที่จะดิ้นรนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือว่าที่จะต่อสู้กับชีวิตโดยภาพรวมทั้งหมด มันไม่มีหนทางที่เราจะมองเห็นช่องทางอันสว่างไสวสักเล็กน้อยที่ ที่เราสามารถจะเดินไปสู่แนวทางของการแก้ปัญหาได้มันเกิดความรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายแบบนี้ก็เป็นความรู้สึกเสียใจอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกเสียใจมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเกิดขึ้นได้ทุกเวลาแล้วก็เกิดขึ้นทั้งในอดีตที่ที่ผ่านมานะครับแล้วก็กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันและสามารถที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับเราอย่าเพิ่งหมายมั่นปั้นมือว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะก้าวผ่านความเสียใจความรู้สึกท้อแท้ผิดหวังเสียใจตรงนั้นมาได้แล้ว ในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันเราสามารถที่จะรับมือได้แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องใหญ่ในอนาคตที่อาจจะเป็นรูปแบบของความเสียใจที่มันแตกต่างออกไปซึ่งไม่สามารถที่จะรับมือได้ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะครับความเสียใจมันเกิดขึ้นได้ กับทุกคนนะครับและเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกขณะนะครับแต่ว่าเราอย่าไปจมปลักอยู่กับความเสียใจนะครับเสียใจได้ก็บอกว่าเสียใจได้แต่ว่าอย่าเสียใจนานนะเสียใจได้แต่อย่าเสียใจนานเมื่อเราเสียใจเนี่ยเราก็ เชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็จะแก้ไขมันจะผ่านไปได้นะครับถ้าเรามีวิธีการรับมือกับความเสียใจที่มันดีพอนะครับเขาบอกว่าเสียใจได้แต่ว่าอย่าเสียดายนะครับความเสียใจเนี่ยมันเกิดขึ้นในห้วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับแล้วถ้าสามารถรับมือมันได้มันก็จะผ่านไปได้ มันมีความ รู้สึกเสียใจหรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราเสียใจที่ผ่านมาในอดีตนะครับที่เราเคยเคยรับมือแล้วก็ผ่านมันมาได้นะครับมันจะมีระยะเวลาของมันนะครับในการที่จะก่อตัวขึ้นตั้งอยู่แล้วก็มันก็จะสลายไปนะความรู้สึกเสียใจแต่สิ่งที่ ไม่ควรให้เกิดขึ้นเลยก็คือความเสียดาย ซึ่งมักจะเกิดขึ้นมาหลังจากที่เราเสียใจแล้วนะครับความเสียดายนี่มันสำคัญมากก็คืออ่าถ้าถ้ารู้สึกเสียใจแล้วมัน ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะอยู่ในในเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วมันก็จะ สลายมันหายไปได้นะครับคือมันรักษาหายได้ในความเสียใจเนี่ยนะครับแต่ถ้าเสียดายนะครับมันจะติดใจเราตลอดเวลาโอ้รู้อย่างนี้ไม่ทำอย่างนั้นดีกว่าเอ่อรู้อย่างนี้ ไม่พูดอย่างนั้นดีกว่ารู้อย่างนี้เราคือมัน มันเหมือนกับเสียดายเนี่ยอยากจะย้อนเวลา <coughs> กลับไปทำใหม่ อยากจะย้อนเวลากลับไปสู่อดีตครับไปสู่ multiverse ในอดีตเพื่อที่จะแก้ไขเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วรู้สึกเสียดายตลอดเวลาเลยรู้สึกว่าไอ้ความเสียดายเนี่ยมันเป็นมันเป็นการดึงเอาความรู้สึกเดิมซึ่งอาจจะไม่เข้มข้นเท่าเดิมนะครับอาจจะเจือจางแล้วแต่ดึงมาเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึก เสียใจตอกย้ำความเสียใจกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอันนี้คือความรู้สึกเสียดายเพราะความเสียดายเนี่ยมัน ผมว่ามันมันมีพลานุภาพที่รุนแรงมากกว่าความเสียใจนะเพราะฉะนั้นเสียใจได้แต่ว่าอย่าเสียดายนะครับผ่านแล้วผ่านเลยไม่ต้องเสียดายนะครับผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยให้มองถึงอนาคตข้างหน้าเพราะว่ามันยังมีความเสียใจมีปัญหาอะไรที่รอเราแก้แก้ไขอยู่ข้างหน้าอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผ่านไปแล้วทิ้งมันไปเลยนะครับ การทิ้งก็ไม่ใช่ทิ้งเฉยๆมันก็เป็นบทเรียนนะเนาะมันก็มีคุณค่าเป็นประสบการณ์เอาความรู้สึกเสียใจตรงนั้นมาเป็นประสบการณ์ให้กับเราเพื่อที่จะไม่เดินผิดหรือว่าก้าวเข้าไปสู่เหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจแบบเดิมอีกนะฮะแบบนี้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าไปเสียดายนะครับอย่าไปคิดว่าโอ้น่าจะทำอย่างนั้นน่าอย่างนี้รู้อย่างนี้เราทำอย่างนั้นไม่น่าเลยวันนั้นอะไรแบบนี้นะครับมันจะเป็นการดึงเอาความเสียใจในอดีตนะครับมาตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองแบบซ้ำๆให้เราเสียใจแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอันนี้คือความ ร้ายกาจของคำว่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาทำความรู้สึก เกี่ยวกับเรื่องของความเสียใจและก็ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความเสียดายให้เราเห็นถึงความแตกต่างกันระหว่างสองอย่างนี้ความเสียดายดูเหมือนธรรมดามากเลยแต่ว่าจริงๆมัน มันร้ายกาจมากกว่าความเสียใจเพราะความเสียใจมันเกิดขึ้นแล้วผ่านไปเลยนะครับแต่ว่าความเสียดายเราดึงเอาความเสียใจอันเดิมมาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาทำให้เรารู้สึก เสียใจแบบซ้ำซ้อนซ้ำซากนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครก็แล้วแต่นะครับที่ รู้สึกเสียอกเสียใจอยู่นะครับก็ ให้มองว่ามันมันสามารถที่จะผ่านไปได้และมันมันรักษาหายได้นะความเสียใจนะครับแต่เสียดายเนี่ยนะถ้าเราไม่ไม่เลิกเสียดายเนี่ยนะครับมันก็จะดึงเอาความเสียใจมาตอกย้ำทำร้ายเราแบบซ้ำๆซากๆนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้กับคนที่เรารักด้วยนะอยากให้เขาฟังอะไรดีๆแบบนี้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับหรือว่าจะ ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ด้วยการกด subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับก็ subscribe เลยนะครับติดตามเป็นเพื่อนกันไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง หรือรับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ